ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ชิติศรีตุลทิพย์นะครับในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับเป็นนักวิจัยนะครับที่ทำเรื่องการประยุกต์ใช้ฟองขนาดไมโครนาโนนะครับ สำหรับทางการเกษตรนะครับซึ่งทีมนักวิจัยนะครับก็มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตรนะครับแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตรนะครับซึ่งฟองอากาศนะครับขนาดเล็กเนี่ยนะครับเนาะมันก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ 10-40 นะครับไมโครเมตรนี่เป็น micro bubble นะครับเนาะแต่ถ้าเป็น nano bubble นะครับฟองอากาศนะครับจะเส้นผ่าศูนย์กลางจะน้อยกว่านะครับ200 นาโนเมตรนะครับซึ่งก็จะมีการใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าทางการเกษตรนะครับทางแพทย์นะครับการปรับปรุงคุณภาพน้ำการฆ่าเชื้อการทำความสะอาดต่างๆนะครับนี่คือประโยชน์ของมันนะครับแล้วก็นะครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับซึ่งมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกียวโตนะครับก็ได้พัฒนาเครื่องมือนะครับที่จะสร้างฟองอากาศขนาดเล็กนะครับในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับใช้สำหรับกระตุ้นการงอกนะครับใช้ในระบบไฮโดรโปนิกนะครับการล้างทำความสะอาดนะครับของเชื้อนะครับแล้วผลงานที่เราพัฒนามานะครับเราก็จะมีการตรวจวัดขนาดอนุภาคนะครับโดยเครื่องนะครับ แล้วก็งานวิจัยนะครับที่เราไปทดลองนะครับก็คืออันแรกนะครับปรากฏว่าเครื่องไมโครนาโนหรือออกซิเจนไมโครนาโนเนี่ยนะครับมันสามารถจะกระตุ้นนะครับการงอกของเมล็ดนะครับได้ดีกว่าไม่ใช้นะครับเนื่องจากนะครับมันจะไปส่งผลให้การซึมนะครับของน้ำและอากาศของเมล็ดได้ดีขึ้นนะครับอันที่2นะครับก็สามารถที่จะช่วยนะครับกระตุ้นนะครับการเจริญเติบโตของรากของพืชในระบบโดยเฉพาะในระบบไฮโดรโปนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพืชผักผักสลัดนะครับที่เราทดลองหรือผักคะน้านะครับที่เราทดลองมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตนะครับได้มากกว่า 10-20% นะครับแล้วโดยเฉพาะนะครับการปลูกเมลอนนะครับหรือมะเขือเทศนะครับในโรงเรือนก็ทำให้การเจริญเติบโตของรากดีขึ้นนะครับส่งผลให้นะครับในส่วนของปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับเรื่องของคุณภาพผลผลิตนะครับเมลอนเนี่ยนะครับก็คือนอกจากปริมาณของผลผลิตเพิ่มมีผลที่ใหญ่ขึ้นนะครับยังส่งเสริมทำให้เรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความหวานเพิ่มขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะนะครับในส่วนของมะเขือเทศนะครับก็จะเพิ่มเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับในผลดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของสมุนไพรนะครับที่เราใช้ระบบไฮโดรโปนิกแล้วก็ใช้ไมโครนาโนก็สามารถจะเพิ่มพวกสารต้านอนุมูลอิสระนะครับได้เร็วแล้วส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำนะครับ ก็คือกระบวนการใช้ฟองอากาศไมโครนาโนนะครับที่ล้างทำความสะอาดผลผลิตสามารถที่ยืดอายุการเก็บรักษานะครับเนื่องจากฟองขนาดไมโครนาโนเนี่ยนะครับมันลดแรงตึงผิวนะครับมันมีประจุลบนะครับสร้างพวกอนุมูลอิสระนะครับไปจับกับสิ่งสกปรกนะครับที่ติดมากับผลผลิตทำให้สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยหลุดออกจากผลผลิตได้ง่ายนะครับแล้วนอกจากนั้นยังฆ่าเชื้อนะครับจาก ผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับของโรคขั้วหมีเน่านะครับ ในกล้วยนะครับที่ทางบริษัทได้ส่งออกไปญี่ปุ่นนะครับมีปัญหาก็อยากจะหาแนวทางในการลดการใช้สารเคมีนะครับเราก็ใช้นะครับไมโครนาโนโอโซนนะครับในการฆ่าเชื้อทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วงก็สามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษาและก็ลดการเจริญเติบโตของเชื้อได้นะครับอันนี้บริษัท P&F Techno นะครับที่ นำเทคโนโลยีนะครับไปใช้แล้วตอนนี้ก็ยังส่งออกนะครับทำให้ สามารถยืดอายุการเก็บรักษากล้วยส่งออกนะครับเพราะว่ากล้วยส่งออกเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 อาทิตย์นะครับในการขนส่ง นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้นะครับมันจะลดในเรื่องของการใช้สารเคมีได้นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ มันก็จะระบบไมโครนาโนบับเบิ้ลมันจะเพิ่มตัวออกซิเจนนะครับในน้ำนะครับทำให้ปลาเจริญเติบโตได้ดีกินอาหารได้ดีนอกจากนี้นะครับยังเป็นส่วนในการบำบัดนะครับน้ำเสียนะครับออกจากบ่อนะครับตัวไมโครนาโนเนี่ยนะครับเนื่องจากมันมีประจุลบนะครับมันจะไปนะครับจับนะครับกับพวกไอสิ่งสกปรกต่างๆนะครับทำให้ลอยขึ้นมานะครับเหนือน้ำนะครับแล้วก็ ทำให้ในส่วนของน้ำนะครับมีความสะอาดดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงปลาในระบบหนาแน่นนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ระบบไมโครนาโนนะครับที่จะ เพิ่มนะครับประสิทธิภาพนะครับโดยเฉพาะ ช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะครับน้ำฝนนะครับเข้ามาในบ่อเยอะเนี่ยนะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำต่ำนะครับการใช้ เทคโนโลยีไมโครนาโนก็สามารถนะครับที่จะช่วยเพิ่มนะครับ การน็อกน้ำของปลาได้นะครับเนาะสำหรับในตัวโครงการนะครับก็ได้รับงบประมาณนะครับที่ จากนะครับแหล่งทุนวิจัยนะครับจากทั้งวช.นะครับเนาะสกสวและก็สวกครับผมก็ขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ตัวเครื่องผลิตฟองนาโนตอนนี้เราได้นำไปใช้จริงที่ไหนบ้างแล้วเนี่ย
ครับตอนนี้ที่นำมาใช้ก็คือกลุ่มปลูกกล้วยหอมนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับเสริงสางนะครับที่นำตัวเครื่องไปใช้นะครับร่วมกับทาง P&F Techno นะครับที่เขาส่งออกกล้วยหอมนะครับแล้วก็มีบริษัท PK ที่แม่สอดนะครับที่นำไปใช้นะครับในการล้างทำความสะอาดผลผลิตครับ
ลักษณะฟองอากาศที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมแล้วก็คือลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับเนาะจะเป็นฟองนะครับขนาดเล็กนะครับถ้าฟองขนาดใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในน้ำได้นะครับไม่นานแต่ถ้าฟองขนาดเล็กมันจะอยู่ในน้ำได้นานนะครับ ในส่วนของนี้เราก็สามารถที่จะใช้ไม่ว่าโอโซนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับเข้าไปอยู่ในฟองอากาศนะครับมันก็ทำให้ ออกซิเจนในน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเนาะหรือถ้าจะต้องการฆ่าเชื้อก็ใช้โอโซนนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับก็มันก็จะอยู่ได้นานกว่าเครื่องผลิตโอโซนธรรมดาครับ
ขนาดเครื่องเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ขนาดก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ ขนาดปริมาตรของน้ำที่เราจะใช้นะครับว่า1ถ้าเป็นอ่างปลาขนาดเล็กนะครับก็อาจจะใช้เครื่องไม่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นบ่อปลานะครับหรือปลูกเลี้ยงปลาในกระชังนะครับปลูกพืชในปริมาตรน้ำ100 ลิตร200 ลิตรอะไรเงี้ยครับก็เครื่องมันก็ใหญ่ขึ้นหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการส่งออกนะครับที่ ทำล้างผลผลิตนะครับอาจจะ 5,000 ลิตรนะครับขนาดเครื่องก็ใหญ่ขึ้นครับ
เชิญชวนผู้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้ให้มาเดินที่ชมงานแล้วก็ที่บูธหน่อยครับ
ครับก็คือในส่วนของเทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ ลดการใช้สารเคมีนะครับและยืดอายุการเก็บรักษาหรือกระตุ้นการเจริญของพืชนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะที่สนใจนะครับมางาน Research Expo นะครับหรือมางานวิจัยนะครับของทางวช.ได้ครับ
ที่บูธ
ที่บูธของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับผม